ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากเนาะทุกคนเนาะ วันนี้จะมาเปิดกล่อง กล่องอะไรเอ่ยทุกคนลองทายสิ เห็นไหมทุกคน เพิ่งซื้อมาวันนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยจะมาแกะให้ดูเนาะ ว่ามันเป็นยังไงสีอะไรเนาะรองเท้าทุกคนอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูพร้อมๆกันนะทุกคนเนาะ เพิ่งซื้อมา เห็นไหมทุกคน ยี่ห้อนี้นะทุกคนนะ ยี่ห้อนี้ ตามกล่องเลยเนาะ อ่ะ โหสีขาวทุกคนคง เวลาใส่ก็คงต้องระวังเนาะเพราะมันเป็นสีขาว ซื้อมาสดๆร้อนๆนะทุกคนนะ เพิ่งซื้อมาวันนี้เลย อ่ะขออนุญาตวางกล่องไว้นะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะ ว่ารองเท้ามันเป็นยังไงอ่ะ ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนวันนี้ เพิ่งไปรับวัคซีนมาแล้วทุกคนเนาะเข็มแรกเนาะ ก็ไม่เจ็บนะทุกคนไม่เจ็บเลยไม่เจ็บ แต่หมอบอกว่าประมาณ 2-3 วันเนาะประมาณ หลังฉีดประมาณวันสองวันแล้วจะมีอาการแบบเจ็บๆไม่เมื่อยเขาบอกว่า แต่ประมาณ 2-3 วันก็หายหมอบอกเนาะเพิ่งไปฉีดมาทุกคน ฉีดข้างนี้ทุกคนแขนก็เลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่กลัวมันเจ็บเนาะ อ่ะ จะอธิบายเรื่องรองเท้าทุกคนเนาะ มันเป็นสีขาวเนาะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะเพิ่งซื้อมาอ่ะ แล้วก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะก็คู่ใหญ่นะทุกคนมันเพราะว่าเป็นคนเท้าใหญ่เนาะ ไซส์42ทุกคนไซส์42ใหญ่ไซส์ใหญ่ทุกคน ใหญ่มาก เนาะ อ่ะเอาออกละก็คือข้างในเขาใส่กระดาษไว้และยัดกระดาษไว้เนาะ โอ้ก็สวยดีนะทุกคนเนาะ สีขาวยังไม่ได้ใส่ทุกคนเพิ่งซื้อมา ลืมบอกราคาละ ราคาคู่นี้อยู่ที่ UK ทุกคนเนาะอยู่ที่ UK นะ ราคาอยู่ที่90 ปอนด์ทุกคน90 ปอนด์90 ปอนด์ทุกคนยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้แล้วก็ มันดีทุกคน90 ปอนด์ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเงินบาทอยู่ที่เท่าไหร่เนาะน่าจะปอนด์ละ3นับปอนด์ละ43มั้งทุกคนก็คูณเข้าไป90เนาะ ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ 3,643 บาททุกคน คู่นี้อะ ถ้าเป็นเงินบาทอะนะ แต่ที่ประเทศไทยไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าเขาขายกันราคาเท่าไหร่เนาะ แต่ที่นี่อะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยอะ 3,643 บาท แต่ซื้อมาเป็นเงินปอนด์เนาะ 90 ปอนด์เนาะ ราคาอยู่ 90 ปอนด์ทุกร้านเลยที่เข้าไปดู ไม่ใช่ทุกร้านสิทุกคน บางร้านก็แอบเห็นนะ 95 ปอนด์ บางร้านเขาก็ขาย 100 ปอนด์เนาะ ถ้า 100 ปอนด์ก็ 4,000 กว่าเนาะ แต่ร้านนี้อะที่ซื้ออะ ซื้อมาในราคาที่ 90 ปอนด์ทุกคน ประหยัดไปตั้งหลายร้อยเนาะ เกือบพันเลยละ ถ้าไปซื้อร้านอื่นอะแพง อ่ะ ทุกคนก็คือไม่มีอะไรจะรีวิวอะทุกคนเนาะ ก็เลยจะรีวิวรองเท้าเนี่ยให้ดู เพิ่งซื้อมาเนาะ แต่ยังไม่ได้ใส่ แต่มันก็แอบหนักนิดนึงนะทุกคน แอบหนัก แต่ว่าเวลาใส่ก็สบายนะ ตอนเขาเอามาให้สวมลองใส่เนาะ ไม่เคยมียี่ห้อ ไม่เคยมีคู่แบบนี้ทุกคน ครั้งแรกในชีวิตที่มีเนาะ ก็คือครั้งแรกที่ซื้อที่มียี่ห้อนี้ ก็คือยี่ห้อนี้เคยมีหลายคู่อยู่ แต่ว่าแบบนี้ไม่เคยมีสีขาว แล้วก็เป็นแบบลักษณะแบบนี้ไม่มีเนาะ รุ่นนี้ไม่มี เพิ่งมีคู่แรก แต่ว่ามันข้อดีของมันที่ชอบคู่นี้อะทุกคนที่ซื้ออะเนาะ ข้อดีของมันคือมันสูง เพราะเราเป็นคนไม่สูงเท่าไหร่เนาะ เป็นคนเตี้ยเนาะ เอาตรงๆก็เตี้ยน่ะ ไม่สูงเนาะ เป็นคนเตี้ย แต่ทีนี้กับรองเท้าคู่นี้มันช่วยได้เยอะทุกคน คือมันสูงขึ้นมาไม่รู้กี่เซนนะ ก็หลายเซนอยู่นะทุกคนเนี่ย ก็สูงอะทุกคน ประมาณ 5 เซน 6 เซนได้มั้ง แต่ว่าจะสั่งอันนี้ออนไลน์ทุกคน สั่งที่แบบว่าช่วยความสูงอะ ที่เราเอามาวาง เอามาใส่ในรองเท้าเรา แล้วเราก็ คือเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ที่เพิ่มความสูงอะเนาะ แต่ยังไม่ได้สั่งทุกคน กำลังจะสั่งซื้อออนไลน์ แล้วก็จะมาใส่ แล้วก็ยิ่งเพิ่มขึ้นสูง ให้มันเป็นแบบ 10 เซนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสูงขึ้น ดี ข้อดีของมันก็คือมันเพิ่มความสูงทุกคน เพิ่มความสูงสำหรับคนที่ไม่สูงเนาะ อ่ะ ก็คือมันก็สวยดีอะทุกคน เห็นไหม สวยดีเนาะ พอใส่มันก็จะสูงขึ้น มันก็จะโอเคดูดี แต่ก็จะไว้ใส่เวลาหน้าร้อนทุกคน เวลาวันไหนมีแดดเนาะ เพราะว่าที่ UK ก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าที่นี่ฝนตกเนาะ ส่วนมากอะมันจะฝนตกตลอดเลยทั้งปีเนาะ หน้าร้อนจะไม่ค่อยนานที่นี่อะ ซัมเมอร์ที่นี่อะเนาะ ไม่นานนะ ก็คือจะเก็บไว้ใส่ซัมเมอร์ เก็บไว้ใส่ช่วงหน้าร้อน เพราะว่ามันเลอะง่ายทุกคน ยี่ห้อนี้เลอะง่ายมาก ไม่ใช่ยี่ห้อนี้พูดผิด รุ่นแบบสีแบบนี้อะทุกคน มันเลอะง่าย มันเนาะ มันต้องแบบว่าใส่เวลา ใส่เวลาแดดออกอะเนาะทุกคนเนาะ เวลามันไม่มีฝนอะเราใส่สบาย ใส่ไปเล่น ใส่ไป แอบหนักนิดนึงนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร มันไม่กัดนะ เท่าที่ถามเพื่อนๆที่เขาเคยมีกันอะเนาะ รุ่นนี้อะเขาบอกว่ามันไม่กัด แต่มันแอบหนักนิดนึงนะทุกคน หนักนะ หนักอยู่ทุกคน หนัก หนักอยู่ แต่ก็ไม่หนักมากหรอก แต่เขาบอกว่ามันไม่กัด คือใส่แล้วมันก็ใส่สบาย นุ่มอะ เดินสบาย แล้วก็เพิ่มความสูงให้ทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ข้างในก็ยังไม่ได้ฉีกอะไรออกเลย เห็นไหม ก็ยังไม่ได้ใส่ทุกคน ยังใหม่เนาะ อ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ทุกคนเนาะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะทุกคนเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หน่อย กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ แล้วช่วงนี้จะหาอะไร หาของมาทำคลิปลงบ่อยๆทุกคนเนาะ ถ้ามีคนมาดูเยอะๆเนาะ ขอให้คนมาดูเยอะๆ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้หน่อยนะทุกคน แล้วก็จะทำ ถ้ามีคนดูเยอะๆ ติดตามเยอะๆ เดี๋ยวก็จะ อันนี้จะหาอะไรทำ หาอะไรมารีวิว หาอะไรมาถ่ายทำคลิปให้ดูบ่อยๆทุกคน ถ้าใครชอบมา อยากให้ทำอะไร หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็แนะนำมาได้นะทุกคนเนาะ บอกมาได้เลยเนาะ คอมเมนต์มาได้เลย ถ้าพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะทุกคนเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะทุกคนเนาะ แค่เอารองเท้ามาให้ดูทุกคนเนาะ ไม่ได้มาอวดอะไรนะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ